ครับวันนี้ครูแบงก์ก็จะมาสอนเรื่องสัญกรวิทยาศาสตร์นะครับ สัญกรวิทยาศาสตร์คือการเขียนจำนวนใดๆเนาะให้อยู่ในรูป a ครับคูณกับสิบยกกำลัง n โดยที่ n นะครับเป็นจำนวนเต็มแน่ๆล่ะนะครับเต็มบวกก็ได้เต็มลบก็ได้หรือว่าศูนย์ก็ได้นะครับผมส่วน a นะครับต้องเป็นได้ตั้งแต่หนึ่งครับแต่ว่าไม่ถึงสิบนะตัวอย่างเช่นครับ หนึ่งแสนสองหมื่น ถ้าเราอยากจะเขียนให้อยู่ในรูปของสัญกรวิทยาศาสตร์ตัวเลขสองตัวแรกครับที่เป็นเลขหนึ่งกับเลขสองเราต้องเปลี่ยนให้อยู่ระหว่างนะอยู่ตั้งแต่หนึ่งนะครับแต่ไม่ถึงสิบเนาะก็คือเลขอะไรครับ หนึ่งจุดสอง ต้องเปลี่ยนมันให้เป็น หนึ่งจุดสอง นะครับถ้าเป็น หนึ่งจุดสอง เราต้องคูณเท่าไหร่ครับที่ให้ได้เป็นแสนสองหมื่นเหมือนเดิม ก็ต้องคูณ หนึ่งแสนนั่นเองครับ นะครับเราต้องคูณหนึ่งแสน หนึ่งแสนคูณกับ หนึ่งจุดสอง จะได้เป็น หนึ่งแสนสองหมื่น ครับ แต่ทีนี้เรามาช่วยเปลี่ยน หนึ่งแสน ให้เป็นสิบยกกำลังกันสักหน่อยนะครับตอนนี้ a เราได้แล้วนะ a เราได้ตามเงื่อนไขแล้วก็คือ ต้องอยู่ตั้งแต่หนึ่งเนาะแต่ว่าไม่ถึงสิบเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งกว่าๆ ส่วนตัวหลังยังไม่เป็นรูปสิบยกกำลังครับ หนึ่งแสนมีศูนย์อยู่ห้าตัวเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือสิบยกกำลังห้านั่นเองครับ นะครับก็จะได้เป็น หนึ่งจุดสอง คูณกับสิบยกกำลังห้า นะครับ หนึ่งจุดสอง คูณสิบยกกำลังห้า อีกสักตัวอย่างไหมครับ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดเป็นทศนิยมบ้าง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สองเจ็ด ถ้าเป็นตัวนี้ครับอยากเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของสัญกรวิทยาศาสตร์ก็ควรจะได้สองกว่าๆใช่ไหมครับก็ต้องเป็น สองจุดเจ็ด ครับ สองจุดเจ็ด นะครับหารด้วยอะไรเอ่ย หารด้วยอะไรเอ่ยถึงจะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองเจ็ด ก็ต้องหารด้วย อะไรครับอ่า นับดูก็ได้ครับสิบ ร้อย พัน หมื่นเราต้องหารด้วย หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่น สองจุดเจ็ด หารด้วย หนึ่งหมื่น เนาะ หนึ่งหมื่น นี่คือสิบยกกำลังอะไรเอ่ย หนึ่งหมื่น คือสิบยกกำลังลบ คือสิบยกกำลังสี่นั่นเองนะครับนะ สิบยกกำลังสี่อยู่ด้านล่างยังไม่ได้อยู่ในรูปของสัญกรวิทยาศาสตร์เนาะใช้สมบัติของเลขยกกำลังครับผม สิบยกกำลังสี่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบยกกำลังลบสี่นั่นเองครับจากข้างล่างย้ายขึ้นมาอยู่ด้านบน นอกจากวิธีการปกติแล้วนะครับ ในการเปลี่ยนจาก หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ ให้เป็นสัญกรวิทยาศาสตร์ เราสามารถใช้วิธีการนับจุดได้เหมือนกันครับ นับจุดยังไง เดี๋ยวมาดูนะ หนึ่งแสนสองหมื่น เลขเดิมเลย ถามว่าเลขตัวนี้มีจุดทศนิยมไหมครับ คำตอบคือมีเนาะ มีจุดทศนิยมอยู่หลังศูนย์ตัวสุดท้ายนั่นเองครับ แต่ปกติแล้วเขาจะไม่เขียน ถ้าเราต้องการให้เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของสัญกรวิทยาศาสตร์เนี่ย เราก็ต้องได้เป็น หนึ่งจุดสอง แน่ๆล่ะ และให้นับจุดครับ ว่าจุดเนี่ยต้องเลื่อนไปกี่ครั้ง เลขมันถึงจะได้เป็น หนึ่งจุดสอง ครับ ในที่นี้เราต้องเลื่อนทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า ครั้ง จุดจะถึงอยู่ระหว่าง หนึ่ง กับ สอง เลื่อน ห้า ครั้งนะ เราก็เขียนต่อได้เลยครับ ว่ามันคือ หนึ่งจุดสอง คูณ สิบ ยกกำลัง ห้า เลื่อนเท่าไหร่ เขียนเท่านั้นครับ เช่นเดียวกัน เลื่อนไปข้างหน้าเป็น สิบ กำลังบวก เลื่อนถอยหลังอย่าง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองเจ็ด ตัวนี้ ก็ต้องเป็นลบครับ ถ้าเลื่อนถอยหลังเป็นลบนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองเจ็ด เอาเลขเดิมเลยนะ เราต้องเลื่อนครับ ถอยหลังมาจนกระทั่งเป็น สองจุดเจ็ด เพื่อให้ตัว A ครับ หรือตัวด้านหน้าเนี่ย เป็นไปตามเงื่อนไขเนาะ อยู่ตั้งแต่ หนึ่ง แต่ว่าไม่ถึง สิบ ก็ สอง กว่าๆ ทีนี้ต้องเลื่อนจุดกี่ครั้งแล้วครับ ถึงจะไปอยู่ตำแหน่งระหว่าง สอง กับ เจ็ด ได้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ ครับ ต้องเลื่อนทั้งหมด สี่ ครั้ง แต่เลื่อนถอยหลังนะ เลื่อนถอยหลังนะ ก็จะเป็นคูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ ไม่ว่าจะทำวิธีเต็มนะครับ หรือว่าจะทำวิธีนับจุดจะได้คำตอบเหมือนกันครับ นะจำนะครับตรงนี้นะ ถ้าเลื่อนไปข้างหน้า เลขชี้กำลังบวก เลื่อนถอยหลัง เลขชี้กำลังติดลบ เดี๋ยวลองนำไปใช้กันครับ มาดูข้อที่หนึ่งนะครับ สองพัน ถ้าใช้วิธีการเลื่อนจุด สองพัน มีจุดไหมมีนะครับ สองพัน เนี่ย ถ้าเปลี่ยนให้เป็นสัญกรวิทยาศาสตร์ ตัวแรกก็ต้องเป็น สอง ถูกไหม คูณกับ สิบ ยกกำลังอะไร ทีนี้ก็ต้องมานั่งไล่นับจุดแล้วครับ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม ครับผม เลื่อนไปข้างหน้า เลขชี้กำลังเพิ่มนะครับ เพิ่ม สาม ก็กลายเป็น สิบ กำลังสาม นั่นเองครับ ข้อที่สองครับ สามหมื่น มันก็คือ สาม คูณ สิบ ยกกำลังครับ ส่วนจะยกกำลังอะไร ก็นับจุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ นั่นเองครับ ใครอยากทำเองหยุดคลิปไว้ก่อนแล้วก็ลองทำเองก่อนนะแล้วก็มาเปิดเฉลยดูว่าตรงกันหรือเปล่า ข้อที่สามครับ นี้ตัวเลขเป็นเลขหนึ่งเนาะได้ไหมเป็นเลขหนึ่งได้ไหมได้นะครับ A มากกว่าเท่ากับหนึ่ง คูณสิบกำลังอะไรล่ะทีนี้ก็ต้องมานับจุดเนาะ จุดอยู่ด้านหลังสุดเลยเลื่อนไปหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าครับ ก็จะกลายเป็นหนึ่งคูณสิบยกกำลังห้า ต่อไปครับข้อที่สี่มันจะเป็นเลขหนึ่งห้านะครับถ้าเป็นเลขสิบห้าเลยเนี่ยไม่ได้ถูกปะเราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็น หนึ่งจุดห้า แทน การที่จะเลื่อนจุดให้ไปอยู่หนึ่งระหว่างหนึ่งกับห้าเนี่ยต้องเลื่อนกี่ครั้งเอ่ย หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ครั้งครับ เลื่อนไปข้างหน้าก็จะเป็นสิบยกกำลัง สี่นั่นเองบวกสี่ อ๋อสี่ครั้งนะไม่ใช่สาม จุดต้องอยู่ระหว่างหนึ่งกับห้า ข้อที่ห้าครับจุดต้องอยู่ระหว่างอะไรเอ่ย สามกับ สองเนาะ เลื่อนกี่ครั้งละทีนี้ หนึ่งแล้วก็สองครั้งครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นคูณสิบยกกำลังสองนั่นเองครับ เป็นยังไงครับตรงกันไหมเอ่ยตรงกับที่คิดไว้มั้ย อ่า ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นการเลื่อนแบบถอยหลังบ้างนะเป็นทศนิยมบ้าง นะครับ มีเลขห้าอยู่หนึ่งตัวถ้าอยากให้อยู่ในรูปของสัญกรวิทยาศาสตร์ก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นห้าเนาะ เพราะตัวหน้า ต้องอยู่อะไรครับทวนกันนิดนึง A ต้องมากกว่าเท่ากับหนึ่งแต่ว่าไม่ถึง สิบครับ โอเคปะห้าได้ไหมได้ครับแล้วต้องเลื่อนจุดกี่ครั้งล่ะครับ ถึงจะได้ห้า ต้องเลื่อนจุดถอยหลังกี่ครั้งเอ่ย จุดอยู่นี่เลื่อนหนึ่งได้ห้ายังยังนะครับต้องเลื่อน สองครั้ง นะเพราะฉะนั้นเลื่อนถอยหลังก็เลขยกกำลังติดลบครับเลื่อนสองครั้งก็ลบสอง ข้อที่เจ็ดครับก็ต้องเป็นสองถูกไหมครับคูณสิบกำลังลบอะไรเอ่ย เลื่อนหนึ่งเลื่อนสองแล้วก็เลื่อนสามครับเป็นสิบยกกำลังลบสามถอยหลังติดลบนะ ต่อไปข้อที่แปดครับเป็นเลขสองหลักเนาะมีสองกับเลขหนึ่ง เขียนยี่สิบเอ็ดเลยได้ไหม ไม่ได้นะครับ A เป็นยี่สิบเอ็ดไม่ได้ A ต้องเป็น สองจุดหนึ่ง เท่านั้น นะครับต้องตรงตามเงื่อนไขเนาะ A ตัวด้านหน้า ทีนี้ต้องคูณสิบยกกำลังลบอะไรเอ่ย เลื่อนจุดครับถอยหลังหนึ่งถอยหลังสองถอยหลังสามถอยหลังสี่พอยัง พอแล้วเนาะเพราะว่าจุดอยู่ระหว่าง สองกับหนึ่งเรียบร้อยแล้วถอยหลังมาสี่ครั้ง ก็จะเป็นสิบยกกำลังลบสี่ครับ ต่อไปนะครับข้อที่เก้า ข้อที่เก้านี่เป็นเลขถึงสี่หลักเลยทีเดียว แต่เราต้องการอะไร A เนี่ยต้องอยู่ ตามเงื่อนไขนี้ครับ แสดงว่าต้องเป็นห้ากว่าๆแน่ๆเลย ห้าจุดกว่าๆก็เป็นจุดอะไรครับ สาม สอง เจ็ดเนาะ คูณสิบกำลังอะไรล่ะทีนี้ก็ต้องนับจุดถอยหลังครับหนึ่ง สองแล้วก็สามนั่นเองนะครับก็กลายเป็นสิบยกกำลังลบสามครับ ข้อที่สิบครับ หนึ่งจุดศูนย์สามเนาะต้องเป็นหนึ่งจุดกว่ากว่าศูนย์สาม นะครับจะเป็นหนึ่งร้อยสามอย่างนี้ก็ไม่ได้นะมันเกินนะมันเกินจะเป็น สิบจุดสาม ก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน ต้องเป็น หนึ่งจุดศูนย์สาม ทีนี้คูณสิบยกกำลังลบอะไรลบแน่ๆล่ะเพราะว่ามันถอยหลังหนึ่ง สอง สามพอยัง สี่ พอยัง พอแล้วนะเพราะอยู่ระหว่างหนึ่งกับศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับก็ยกกำลังลบสี่นั่นเองครับเลื่อนมาสี่ถอยหลังด้วย โอเคไหมครับหนึ่งถึงห้าเลื่อนเดินหน้าหกถึงสิบเลื่อนถอยหลัง อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะครับนะอันนี้คือการทำนะ ทศนิยมให้อยู่ในรูปของสัญกรวิทยาศาสตร์เนาะดูจากโจทย์ให้นักเรียนเขียนให้อยู่ในรูปของสัญกรวิทยาศาสตร์ ต่อไปนะครับคำสั่งต่อไปจะทำกลับกันแล้ว ครูจะให้สัญกรวิทยาศาสตร์มานะครับให้ทำให้อยู่ในรูปของผลสำเร็จครับนะแบบฝึกหัดต่อไปให้ในรูปของสัญกรวิทยาศาสตร์มาให้ทำให้อยู่ในรูปของผลสำเร็จ ทีนี้เราก็ต้องรู้ก่อนครับว่าสิบยกกำลังสี่เนี่ย มันคือหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน หรือว่าล้านครับ อ่ารู้ไหม อันนี้มันเหมือนว่า แปดจุดสอง เนี่ยคูณอะไรครับ สิบกำลังสี่สังเกตง่ายๆกำลังอะไรก็มีศูนย์เท่านั้นครับนะกำลังสี่ก็คือมีศูนย์สี่ตัว แปดจุดสอง คูณกับ หนึ่งหมื่น ครับ ได้เท่าไหร่ ก็ต้องเป็น แปดหมื่น เนาะ หนึ่งหมื่น คูณกับแปดกว่าๆถูกไหมก็ต้องเป็น แปดหมื่น ละแปดจุดอะไรเอ้ยแปดอะไรก็แปดสองนั่นเองนะครับ แปดหมื่นสองพัน ครับผม แปดหมื่นสองพัน นั่นเอง ต่อไปนะครับข้อที่สองนะ คูณสิบกำลังอะไรครับสิบกำลังสามโอ้สบายแล้วทีนี้ใช่ไหม สองจุดหนึ่งห้า คูณกับสิบกำลังสามก็มีศูนย์สามตัวหรือว่า หนึ่งพัน นั่นเอง สองกว่ากว่าคูณกับ หนึ่งพัน ก็ต้องเป็น สองพัน กว่ากว่า สองเท่าไหร่ล่ะก็สองหนึ่งห้าครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเอง ต่อไปนะครับในข้อที่สามอันนี้ก็สิบยกกำลังสามเช่นเดียวกัน ห้าคูณกับสิบยกกำลังสาม สิบยกกำลังสามก็คือ หนึ่งพัน เนาะ ห้าคูณกับ หนึ่งพัน ก็คือ ห้าพัน ครับผม ต่อไปนะครับข้อที่สี่ ข้อที่สี่ตัวนี้เป็นสิบยกกำลังลบสามบ้างละ สิบยกกำลังลบสามตัวนี้เราต้องเปลี่ยนนะครับ หกจุดศูนย์ หรือว่าหกนั่นเองนะคูณกับสิบยกกำลังลบสามตัวนี้คือหนึ่งส่วนสิบกำลังสาม ยังจำได้ไหม เลขยกกำลัง เลขชี้กำลังเป็นลบ นะครับผมอยากได้บวกก็เปลี่ยนลงด้านล่าง นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือหกคูณกับอะไรนั่นเองหนึ่งส่วนด้วยสิบกำลังสามคือพันเนาะ ข้อนี้เท่ากับว่าเราหาหกหารด้วย หนึ่งพัน ครับผม หกหารด้วย หนึ่งพัน ได้เท่าไหร่เอ่ย ก็ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หก นั่นเอง ใช่ไหมครับไม่ใช่นะครับสังเกตง่ายๆสังเกตง่ายๆครับผมถ้าเป็น หนึ่งพัน เนาะมีศูนย์ สามตัวเวลาตอบ ต้องเป็นทศนิยมสามตำแหน่งครับตรงนี้ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก นั่นเองครับ อันนี้เป็นเรื่องการหารด้วยด้วยสิบร้อยพันนะครับถ้าใครอยากจะไป search ดูหรือว่าหารด้วยสิบร้อยพันไม่คล่องเนาะสามารถไป search ใน YouTube ได้ครับผม มีครูหลายท่านทำคลิปไว้หมดเลย อ่ะต่อไปนะครับต่อไปเนาะ สี่จุดศูนย์เจ็ด นะครับ สี่จุดศูนย์เจ็ด คูณกับสิบยกกำลังลบสองเนาะสิบยกกำลังลบสองทีนี้ครูแบงค์ขออนุญาตเปลี่ยนแล้วกัน สิบยกกำลังลบสองก็คือหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสองนั่นเองครับ สิบกำลังสองคืออะไรเอ่ย คือหนึ่งร้อยเนาะก็เท่ากับสี่กว่าๆหารด้วยหนึ่งร้อยครับ เนาะสี่กว่าๆหารด้วยหนึ่งร้อยแสดงว่าตั้งแต่สี่ขึ้นไปตั้งแต่สี่ขึ้นไปต้องเป็นทศนิยมอีก เพิ่มอีกสองตำแหน่งนะเพราะหารด้วยหนึ่งร้อยมีศูนย์สองตัวต้องเพิ่มทศนิยมไปอีกสองตำแหน่งครับ เพราะฉะนั้นจะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย ศูนย์จุดศูนย์สี่ แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ด ครับ นะครับที่ว่าหารด้วยร้อยเนาะเพิ่มสองตำแหน่งก็เพิ่มเป็น ศูนย์จุดสี่ นะครับส่วน ศูนย์จุดเจ็ด นี้ต่อหลังมาอยู่แล้ว ถ้านี้ใครยังหารสิบไม่คล่องลองย้อนกลับไปดูคลิปที่หารสิบนะครับผมนะ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันใครมีอะไรสงสัยหรือว่าอยากทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ก่อนได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ก็แค่นี้ครับใบงานที่เจ็ดครับผมแบบฝึกทักษะที่เจ็ด ครับสวัสดีครับ